ต้องยอมรับเลยครับว่าแจ็คก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นทาสการตลาดของ tiktok และไม่กี่วันที่แล้วก็ไปเห็นรีวิวกระทะใบนี้ครับเขาทำไข่ดาวแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน แล้วกระทะเนี่ยสวยมากๆมีฝาปิดมาให้ด้วย ขนาดเล็กพอดีมือครับสวยมากเป็นกระทะเหล็กที่ไม่มีสารเคลือบนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคลือบ และทางโรงงานเนี่ยเผาเปิดหน้ากระทะมาเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ได้กับตะหลิวเหล็กหรือตะเกียบเหล็กได้เลย ไม่ต้องกลัวผิวหน้าของกระทะเป็นรอย และรูปทรงของกระทะก็สวยผิวกระทะสวยมากๆ แถมมีฝาปิดมาให้ถูกใจมากเลยครับ ก่อนจะใช้งานก็ล้างทำความสะอาดธรรมดาเลยนะครับ เหมือนเราล้างถ้วยล้างจานเลย แล้วเดี๋ยวลองไปทำไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันกันดูว่าได้ผลหรือเปล่า แจ็คเป็นสายอาหาร เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือกระทะหม้อเนี่ยจะสรรหาอยู่ตลอด ถ้าอันไหนใช้งานดีจะรีบรีวิวบอกเลยครับ แต่ถ้าตัวไหนใช้งานไม่ดีไม่ได้เรื่องเนี่ยแจ็คไม่ทำคลิปเลยนะครับ อาย แต่ถ้าดีเนี่ยจะอวยเต็มที่ครับ อย่างตัวนี้ตั้งไฟเรียบร้อยไม่ใส่น้ำมันตอกไข่ใส่ลงไปเดี๋ยวมาดูกันครับ แจ็คใช้ไฟกลางๆนะ ไม่ได้ใช้ไฟแรงและน้ำมันก็ไม่ได้ใส่ผิวกระทะเนี่ยค่อยๆส่งความร้อนดีมากๆ ลองค่อยๆใช้ไฟเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ นี่ขอบไข่เนี่ยยกแบบไม่ติดกระทะเลยนะ ลองปิดฝาดูครับ ฝาก็ปิดพอดีความร้อนอบอวนอยู่ข้างใน แล้วก็มาเปิดฝาดูไข่กันครับ ไข่ในกระทะนะ ไม่ใช่ไข่แจ็ค <laughs> ใช้เป็นตะหลิวเหล็กเลยนะครับ แงะออกมาและไข่ไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมครับ แสดงว่าตรงตามรีวิวที่แจ็คดูมาสุดยอดมากใช้ตะหลิวเหล็กกระทะก็ไม่เป็นรอย ดีมากๆเลยครับ ทางบ้านลองไปซื้อมาใช้กันนะ ขนาด ยี่สิบ เซนส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ใครชอบใบใหญ่ก็สั่ง ยี่สิบสี่ เซนนะครับ